กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะ3ยก 5 ยก ดูได้ ไม่ว่าจะ7สีหรือวันลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับ ก็วันนี้ก็มาวัดสายตานะ มวยมันสนั่นเมือง X พอหลักบุญนะ ประจำวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นี้นะครับ ก็เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะ จังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมนะครับ ก็ชอบในช่วงแรกนะครับ มีอยู่ 4 คู่นะ ช่วงแรกผมชอบทั้งหมดเลยนะไปฟังคู่มวยได้เลย คู่แรกนะ เพชรสายธรศิษย์หลวงพี่น้ำฝน เจอกับทางด้าน เพชรชาบูจ่าติ๊กอุบลนะ แล้วก็ใจแอน เจดีมวยไทยยิมเจอกับทางด้านธีรพัฒน์อึ่งอุบล ส่วนคู่ที่ 3 ปราบศึกศิษย์แก้วประพลเจอกับทางด้านช้างมงคล ลอลอสุรินราชมงคลนะ ส่วนคู่ที่ 4ลูกกอกเพชรพอหลักบุญเจอกับทางด้านนำสุขบุญหลานมวยไทยนะ ก็ 4 คู่นะครับในช่วงที่แรกนะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะ แต่ก่อนอื่นก่อนในนะ ก่อนไปรับชมคู่มวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดนะ มวยเด็ด ทีเด็ดจากผมนะ จากสยามมวยเดือดนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีที่ดูกลุ่มดูวิเคราะห์มวยนะ ผลมวยนะ แอดเข้ามาที่ SM888 นะครับ ย้ำนะว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะ มีแอดนำหน้าแล้วแอดเข้ามาที่ SM888 นะครับ คุณจะได้ทั้งมวยหูดูฟรีนะครับนะ ย้ำมวยหูดูฟรีฟังฟรีนะ เข้ามาฟังได้เลยนะครับ รู้หมดนะซิกกรรมการ แดงเข้ามุมเป็นยังไง น้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไง มีหมดนะครับนะ สมาชิกก็ตามนี้นะครับ เปิดโอกาสให้แล้ว แอดเข้ามาที่ SM888 ย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ผมก็มาดูคู่มวยกันเลยนะ คู่แรกนะ เป็นทางด้านเจ้า เพชรสายธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝน เจอกับทางด้านเพชรชาบูจ่าติ๊กอุบลนะ เพชรสายธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเนี่ย เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เจ้าของส่วนสูง 157 เซนอายุ 14 ปีนะชกมวยมา 15 ครั้งนะ ก็ ยอดไอแอนนะคู่นี้ก็บอกเลยว่าเป็นยอดไอแอนนะ เป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะทางด้านเจ้าเพชรสายธารเนี่ย ซ้อมที่อันสุขุมวิทนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย41 42 กิโลกรัมนะ มวยฝีมือครบเครื่องนะครับนะ ก็ขวางหน้าได้นะ ใช้ได้เลยนะ ขวางหน้าแทงเข่าได้เป็นมวยฝีมือนะ หลักเหลี่ยมดีนะ ครั้งล่าสุดเนี่ยพึงเสมอกันไปนะ ก็พึงเสมอกับเพชรชาบูคู่ชกของเขาวันนี้เหมือนกันนะ ก็ ไม่รู้แหละวันนี้ต้องมีผู้แพ้ หนึ่งคนระหว่างเพชรสายธารกับเพชรชาบูนะก็มาดูทางด้านคู่ชกของเขาก็คือเพชรชาบูจ่าติ๊กอุบลหรือเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมนะอายุ15ปีนะครับนักชกจากบุรีรัมย์เจ้าของส่วนสูง150เซนชกมวยมาไม่ต่ำกว่า20ครั้งนะเป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือเลยนะมวยตัวนี้ก็หนักปลายๆเนี่ย43 44กิโลกรัมนะครั้งล่าสุดก็อย่างที่บอกนะพึงเสมอกันมานะครับคู่นี้ถามว่าผมเสียงแตกหรือว่าผมชอบใครคู่นี้ก็ ถ้าถามผมนะผมมองว่าเพชรสายธารเนี่ย ลูกปั้มลูกตีดีฝ่าทางด้านเพชรชาบูนะคู่นี้ก็ชอบไปทางด้านเจ้าเพชรสายธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะผมมองว่าลูกปั้มลูกตีดีฝ่าได้ชัดนะครับนะส่วนคู่ที่2นะ ใจแอน เจดีมวยไทยยิมธีรพัฒน์ อึ่งอุบลนะมาดูทางด้านใจแอนเนี่ยเป็นนัก <coughs> ชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะเจ้าของส่วนสูง165 62เซนขออภัยด้วยนะน้ำ ก็อายุ14ปีนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 55-56 กิโลกรัมนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า30ครั้งนะเป็นมวยบู๊นะเตะขาต่อยหมัดนะครับมวยตัวนี้ก็ เป็นมวยบู๊ใช้ได้เลยนะ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนเพิงพยัคฆ์ภูหลวงมานะครับนะทางด้านใจแอนเจดีมวยไทยยิมนะ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะ <coughs> เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เจ้าของส่วนสูง169เซน อายุ18ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า29ครั้งนะครับซ้อมที่อึ่งอุบลนะก็น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 53-56 กิโลกรัมนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยมวยตัวนี้นะ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนต้นไทรสิทธิ์สสมนเทียนมานะคู่นี้ถามว่าผมชอบใครเหรอ ระหว่างเจ้า ใจแอนกับธีรพัฒน์เนี่ยผมมองว่าใจแอนยังมีลูกบูได้ลุ้นนะถ้าใครชอบมวยเดินมวยอะไรผมมองไปที่ใจแอนนะ มีลูกบูลูกบ้าได้ลุ้นเยอะฝ่าทางด้านเจ้า ธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะครับนะส่วนคู่ที่3ปราบเป็นทางด้านเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลเจอกับช้างมงคล โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะ ทางด้านเจ้าปราบศึกเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะเจ้าของส่วนสูง165เซนนะอายุ20ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า40ครั้งเป็นมวยเข่ามวยเดินนะซ้อมที่ศิษย์แก้วประพลน้ำหนักปล่อยๆ65-68 กิโลกรัมนะครับนะก็เป็นมวยบู๊นะเข่าในเหนียวนะเปิดเกมเตะแรงต่อยแรงเดินติดติดดีนะครับมาเดินติดติดแล้วตีนะมวยตัวนี้ก็ ครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้เจนภพมราชภัฏจอมบึงมานะครับทางด้านปราบศึกศิษย์แก้วประพลนะ ก็ส่วนคู่ชกของเขาก็คือช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เจ้าของส่วนสูง168เซนอายุ19ปีนะ ชกมวยมาไม่ต่ำกว่า40ครั้งนะครับเป็นมวยเข่านะเป็นมวยเข่าซ้อมที่โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะคู่นี้ถามว่าผมชอบใครผมยังมองไปที่ปราบศึกแก้วมงคลนะผมมองว่าปลายแข็งแกร่งเลยนะ ปลายแข็งแกร่งนะส่วนทางด้านเจ้าช้างมงคลเนี่ยก็ ครั้งล่าสุดฟอร์มสวยนะชนะน็อกเจ้า พยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยยิมมานะครับทางด้านเจ้า ช้างศึกขอโทษทีนะทางด้านเจ้าช้างมงคล โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลเนี่ยครั้งล่าสุดชนะน็อกทางด้านเจ้าพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยยิมมาถามว่าผมชอบใคร คู่เนี้ยผมยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลนะถึงแม้ว่าครั้งล่าสุดจะแพ้คะแนนลงมานะแต่ผมก็ยังมองว่าดูดีฝ่านะยังมองว่าดูดีฝ่าลูกชกลูกอะไรยังดูดีฝ่านะคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลนะส่วนคู่เอกของรายการในช่วงที่1นะครับนะคู่เอกของรายการในช่วงที่1ลูกกอกเพชรพอหลักบุญเจอทางด้านนำสุขบุญหลานมวยไทยนะ ทางด้านลูกกอกเพชรเนี่ยเป็นนักมวยจาก อุบลราชธานีนะเจ้าของส่วนสูง168เซนอายุ19ปีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะก็บอกไปแล้วนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า53ครั้งนะครับเป็นมวยเข่ามวยครบเครื่องนะครับนะมวยตัวนี้ซ้อมที่ ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย59-63 กิโลกรัมนะเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องนะครับ ดุดันปลายแข็งแกร่งเหลี่ยมหักเทดีนะครับปลายก็แข็งแกร่งนะมวยตัวนี้นะก็ แต่ครั้งล่าสุดเนี่ย แพ้น็อกให้กับจอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนมานะครับนะก็ แพ้แบบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะแพ้แบบก็มีดราม่ามีอะไรจอมโหดแพ้ เหมือนยังไงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่าเราไม่พูดเรื่องเขาดีกว่านะ ในรายการ RWS ก็ทุกคนก็เห็นอยู่นะ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือเจ้า นำสุขบุญหลานมวยไทยนะครับโอ้โหตัวนี้ก็บู๊ดุดันเหลือเกินนะชกเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะส่วนสูง165เซนติเมตรนะก็อายุ20ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า40ครั้งนะเป็นมวยแบบยังไงเป็นมวยขวาต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันนะหมัดหนักกำลังสดนะมวยตัวนี้หมัดหนักกำลังสดนะ ส่วน ซ้อมเนี่ยซ้อมที่มวยไฟเตอร์นะก็ ขอโทษทีนะครับนะซ้อมที่บุญหลานมวยไทยจังหวัดเชียงใหม่นะเด็กดอยนะครับนะถามผมว่าคู่นี้เป็นยังไงนะทางด้านนามสุขบุญหลานมวยไทยเนี่ยพึงชนะคะแนนเพชรลือชัย สิงห์นครแม็กมานะครับนะก็ ส่วนตัวผมถามว่าชอบใครนะทางด้านเจ้าลูกกอกเพชรกับนำสุขเนี่ย ผมยังมองว่าทางด้าน นำสุขเนี่ยได้สดนะได้สดได้ลูกบูลูกบ้านะ ทางด้านลูกกอกเพชรได้ลูกฝีมือลูกอะไรนะแต่ ถ้าชอบมวยเดินอ่ะ ผมยอมรับว่าผมชอบมวยเดินนะผมก็ชอบไปทางด้านเจ้านำสุขบุญหลานมวยไทยนะผมมองว่าเดินดีนะเดินบู๊ดุดันหมัด อะมันหนักนะทางด้านเจ้านำสุขเนี่ยหมัดหนักนะผมมองว่าถ้าลูกเกาะเพชรโดนจังๆก็มีสิทธิ์ลงล่วงไปได้นะครับนะก็ชอบประมาณนี้นะครับนะถ้าชอบก็ตามกันไปถ้าไม่ชอบก็สวนได้นะแล้วก็มาดูว่าคุณกับผมเนี่ยใครจะแน่กว่ากันนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดมวยเด็ดมวยดังจากสยามมวยเดือดนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะที่ดูการวิเคราะห์มวยดีๆนะการวิเคราะห์มวยให้ทีเด็ดมวยอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้ายังไม่มีกลุ่มยังไม่มีครอบครัวดูนะแอดเข้ามาที่ SM888 นะครับย้ำนะครับว่ามีแอดนำหน้านะครับคุณจะได้มาดูทั้งมวยหูนะดูฟรีชมฟรีนะครับนะ ฟังฟรีเลยนะเพียงแค่คุณทำตามเงื่อนไขนะครับนะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณครับ